อ่า ทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะ ให้คุณเข้าแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้
ครับ
นะครับ อ่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ท่านจะได้เอาใบแจ้งความของคุณเนี่ยนะครับ ไปยื่นกับทางธนาคารกรุงไทยเพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามวันเวลาดังกล่าวให้คุณ
ครับ ครับ
ถ้าบุคคลใดเนี่ยที่เขาแอบอ้างนำข้อมูลของคุณเนี่ย ไปสมัครบัตรเครดิตใบนี้แล้วรูดซื้อของนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้ตามกฎหมาย
ครับ
อ่า ตรงนี้เข้าใจนะ
ครับ เออต้องต้องแจ้งความที่จังหวัดไหนนะครับพี่
ครับ ก็กรุงเทพก็ได้นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ส่งแฟกซ์อ่า ส่งแฟกซ์มาที่เบอร์ศูนย์สองครับ
ครับ
สองห้าครับ
ครับ
เก้าสามเก้าสองครับ
ครับ สองสองปีนี้โดนรูดไปหลายบัตรแล้วนะ
อ่า อ่ะตอนนี้ไม่ทราบครับมิมิจฉาชีพเยอะ
ไม่รู้นะ
อันนี้เข้าใจ ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
ผมธนกิจรุ่งเรืองกิจกับฝ่ายเร่งรัดหนี้สินรหัสพนักงาน
รุ่งเรืองกิจ ไอ้นี่ธนาธรกิจรุ่งกิจปะเนี่ยครับ
ห้าสี่สามนะครับสองห้าสาม อะไรนะครับ
ธนอัน นี้ท่านอันนี้ท่านอันนี้ธนาธรกิจรุ่งเรื่องเรื่องเรื่องรุ่งเรืองกิจไหมเนี่ย
search Google ดูนะ ตัวนี้ผมไม่ทราบอ่าคุณอยากรู้ผมเป็นใครก็ไป
ครับ
search Google ดูนะถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริง
ครับ
อ่า หรือว่ามิจฉาชีพนะครับ
อานาขอขอรหัสพนักงานหน่อยครับ
ในจุดนี้ ห้าสี่สามสองห้าสามนะครับ
ห้าสี่สามสองห้าสามครับผม